สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีคน โพสต์ไว้ว่าอยากจะดูเรื่อง gRPC ใน Go ก็ จริงๆเคย เคยทำ มาบ้าง แต่ว่าลืมไปแล้วก็เลย วันนี้อาจจะต้อง ไปทบทวนกันนิดนึงนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะ เรามาดูกันว่า มันจะทำออกมาได้ หน้าตาประมาณไหน นะฮะ ก่อนอื่นเราก็ไป ตามธรรมเนียมเราครับ เราก็ต้องไป Google ดูก่อนครับว่า Golang gRPC เขาว่าไงครับ ก็ มี tutorial ด้วยนะครับ ก็ให้คลิกไปดู อย่างนี้ โอเค ซึ่งมันก็มีวิธีให้เราต้องต้อง install คำสั่งก่อนนะครับ ในที่นี้ก็คือ มีคำสั่ง อ๋อ อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นเป็น repo ตัวอย่างเนาะ เออเดี๋ยวผมไปดู quick โอเค อันนี้ฮะ ก็คือมันจะต้อง คือก่อนจะมาถึงตรงนี้นะ เราจะต้องไป install ไอตัว protobuf ก่อน นี่ ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือ ก็คือเป็นตัว protobuf เราต้องมีตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันจะต้อง มีไฟล์ protobuf แล้วก็เอามา compile ให้เป็นภาษา Go นะครับ โอเค ก็จริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยไป Google ดูเอาก็ได้วิธีการ install ของแต่ละแต่ละแพลตฟอร์มจะไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยก็คือ บน Mac ก็ brew install protobuf ได้เลย นะครับ มันก็จะได้เป็น brew install protobuf จะได้เป็น ไฟล์ protoc ซึ่งเป็นตัว install ให้ตัวตัว compile โอเค protoc อันนี้ฮะของผมอยู่แล้ว โอเค พอมี protoc ก็ถัดมาครับ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตเลื่อนอีนี่ก่อนนะฮะ มันเกะกะมากเลย โอเค พอมี protoc ก็กลับมาที่เดิมของเรานะครับ ซึ่งมันจะให้เรา install สองตัวนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันกำหนดเวอร์ชันไว้ ซึ่งถ้าอยากได้ตัวล่าสุดก็เป็น latest นะครับ ก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ใส่ว่า latest อย่างนี้ โอเคหนึ่งที แล้วก็ ตัวนี้ด้วย คือสองตัวเนี้ยมัน สมัยก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้มันมันเคยเป็น เอ่อมันเคยมีตัวเดียวก็คือตัว proto c gen go แล้วก็ให้ใช้คำสั่ง compile แล้วใส่ plugin เข้าไป แต่ว่า เอ่อ ล่าสุดเนี้ยมันแยกกัน ก็คือแยกกันออกมาแล้วนะ ก็ต้องลงทั้งสองตัวอย่างนี้นะครับ latest ทั้งคู่ พอ install เสร็จแล้ว โอเค มันก็จะมี มันก็จะเอาไอ้คำสั่ง protoc gen go กับ protoc gen go gRPC เนี่ยไปไว้ใน go bin ของเรา นะครับ หลังจากนั้น ไปดู doc ต่อครับ มันก็จะมีการเขียนตัว protobuf อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างโปรเจกต์กันก่อนดีกว่านะครับ mkdir ชื่อ try gRPC แล้วกันนะฮะ try gRPC โอเค ไม่มีอะไรเลย ทีนี้ผมอยากที่จะเขียน เนื่องจากมันจะต้องยิงหากัน เราก็เลยจะเขียนทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Client ก็สร้างเซิร์ฟเวอร์โฟลเดอร์สร้าง Client แยกกันไปเลยสองโปรเจกต์นะครับเราเขียนด้วยกัน เอามา ขั้นตอนแรกเราควรจะต้องเขียนไฟล์ protobuf ก่อนนะครับ ซึ่งผมเอาไว้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน มันเป็นตัวอย่างมันเป็น hello world proto โอเค เราก็ไปดูตรงนี้ฮะข้างล่าง อันนี้คือ คือการ define เอ่อ service ของ protobuf ที่จะไปใช้กับ gRPC คือสังเกตว่าถ้ามันจะไปใช้กับ service gRPC ได้มันจะต้องมีมี type service อยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบง่ายสุดนะ ง่ายสุด แต่ไฟล์ protobuf มันไม่ได้มีแค่นี้ มันจะต้องมี header ด้วย ซึ่ง header เราไปดูได้จากฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็น่าจะได้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูแถวๆนี้ เหมือนกันไปดูตรงไหนก็ได้เหมือนกัน มันก็จะมีบอกตรงนี้ครับ เป็น syntax header ซึ่งเราก็เอามาวางบรรทัดแรกก็บอกว่าใช้ protobuf เวอร์ชันสามแล้วนะ แพ็กเกจตรงนี้เปลี่ยนเป็น hello world แล้วกัน hello world โอเค อันนี้ไม่ต้อง import ไม่ใช้ครับแล้วก็นี่ครับ คือเนื่องจากเราเขียน Go กันนะฮะ เราก็ควรที่จะ define Go package ให้มันด้วยนะ คือบางคนเนี่ยนิสัยเสียนะ เขียน Go แต่ไปใส่ Java package นะ มันก็ไม่ได้นะ คือตอนที่เจนออกมาเนี่ย มันก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ตามนี้เลยนะ GitHub protobuf protocol buffer protobuf example go มันยาวมากเลย ผมไม่อยากให้มันสร้างลึกขนาดนั้นผมก็สร้างแค่นี้แล้วกัน สร้างไว้ที่เนี่ยโฟลเดอร์ชื่อ tutorial ไม่เอา tutorial ได้เอา hello world pb โอเค hello world pb แล้วกันนะ ทีนี้ตอนสร้างทำไง ไปดูคำสั่งครับ กลับไปที่เดิมปึ๊บคำสั่งอยู่ไหน อยู่นี่ protoc go out ไอ้ go out เนี่ยมันจะมันจะทำอันเนี้ยมันจะ go out มันจะทำตัวตัวไอ้ type ที่อยู่ใน protobuf ของเราออกมา ส่วน gRPC out เนี่ยมันก็จะมันก็จะบ้วนไอ้ตัว service interface ออกมา ก็เลยต้อง ก็ต้องทำทั้งคู่นะครับ Hello world Hello world เราต้องเข้าไปใน server ก่อนสิโอเค เอาใหม่ Hello world เสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวนะปึ๊บโอเค อืม ไม่เต็มไม่เต็มเดี๋ยวนะ หน้าจอผมไม่เต็มขออนุญาตไว้โอเค ได้ไหม ได้นะ มันก็จะมีเนี่ยฮะ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ชื่อ hello world pb แล้วก็มีไฟล์สองไฟล์ข้างในเห็นไหมไฟล์ gRPC อันนี้มันจะมีตัวคือให้หาให้หาฟังก์ชัน register อยู่นี้แหละเนี่ย register โอเค ก็คือมันจะเริ่ม register server แล้วก็ใส่อีตัวตัว implementation เข้าไปครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ request request กับ response ตามที่เขียนไว้ในไฟล์ protobuf เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ request แล้วก็ตัว reply โอเค ทีนี้เรามาลองเขียนโค้ดกันดีกว่า ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็ควรจะมี มีตัวเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งไปไหนละ ขอเปิดดู doc ต่อนะฮะ doc เราไปไหนละปึ๊บโอเค document มันเขียนไว้ว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์ทำคืออย่างนี้ฮะ เราจะต้อง implement ของตาม interface ที่มันว่ามานะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องเขียนเซิร์ฟเวอร์ก่อน เซิร์ฟเวอร์เขียนยังไงนะไปดู basic tutorial นะ โอเค มันควรจะมีแถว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 นี้ โอเค อันนี้ฮะ อันนี้เป็นส่วนของการเเขียนตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาต copy เอาที่ผมเขียนไว้ออกมาดีกว่า เพราะมัน import ต้องมาทำหลายอย่าง โอเค แต่ว่าเราก็ทำไปด้วยกันก็ได้นะ touch main dot go ไปแล้วนี่ โอเค main dot go เราทำไงนะฮะ package main เราก็ copy code เมื่อกี้นี้ฮะ อันเนี้ยมาเลย แล้วก็เอามาฝั่งนี้ อันนี้ไม่เอานะฮะ คือตัวอย่างมันมันจะบอกว่ามันสามารถทำใส่ option เข้าไปได้ แต่ว่าก็อย่ากันนั้นเลยนะ เราก็ port เนี่ย ก็ไม่เสียเวลาเรา fix ไปเลย port เป็นอะไรดีนะ เอาเป็นเอ่อ อันนี้นะ โอเคฮะ แล้วก็ gRPC มาจากไหนครับ gRPC เนี่ยตามคู่มือ ไปดูคู่มือกันคู่มือบอกว่า มันจะต้อง import มาจากกลับไปดูที่ Quick นะฮะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห นี่ ก็คือสรุปแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะต้องเอา แพ็กเกจนี้ import เข้ามา โอเค แล้วยังไงต่อฮะ new server ตรงนี้จริงๆแล้วคือมันอยากให้เราเอาตัว implementation ของ ไอ ไอ service เนี่ยใส่เข้าไป ซึ่งเราก็ต้อง import เข้ามาก่อนฮะ ปกติแล้วเนี่ยตามธรรมเนียม ไม่รู้ทำไมเขาทำกันเขาชอบทำนี้ครับ import ตัวโมดูลก่อน โมดูลเราชื่อ server slash แล้วก็ path ฮะ hello world pb ด้วย อ่า แล้วเขาก็ย่อเหลือ pb ฮะ แล้วก็เป็น เอ่อ แต่ว่าอย่างนี้ครับ คือ pb คือ pb ตัวนี้ฮะ pb ตัวนี้ แต่ไอตัวเนี้ย new server มันต้องใส่ของที่ implementation implement อะไร implement ตาม protobuf เนี่ยครับ ก็คือมันจะต้องมี ฟังก์ชันชื่อ hello say hello เนี่ยอยู่ด้วย นะครับ ซึ่งผมก็ทำอย่างนี้ได้ไหม เขียน ไทยขึ้นมาครับ คืออยากรู้ว่าไอเนี่ย จริงๆ register ตามตัวอย่างมันก็ไม่ใช่ register ไอ้ root อะไรนี้ด้วยนะ เราต้องไป search ในนี้ครับ เนี่ยมันคือ register greeting server เราก็ต้องเอามาใส่แทนปุ๊บ แล้วมันอยากได้ type อะไรเราก็ไปดู มันอยากได้ greeter greeter server ไปดูครับ type นี้มันอยู่นี่ฮะ คือมันอยากได้ฟังก์ชันเนี้ย เราต้อง implement ตาม interface มันนะ โอเค เราประกาศครับ greet greet เฉยๆเลย greet เฉยๆอย่างนี้แล้ว ยังไงครับ func greet เฉยๆเลยก็ได้นะ greet แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเมื่อกี้ที่เรากรอบมาลงไป โอเค เราอยากให้มันทำอะไรครับ คือตอนที่มันส่งมาเนี่ยไอตัวเนี้ยนะ hello request เนี่ย type มันเนี่ยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ hello request เนี่ยมันมี method string เราอยากรู้ว่ามันส่งอะไรมา เราก็อาจจะต้องสั่งปริ้นดูก่อน อ่าปริ้นอะไรดีฮะ greeting to to ใครครับ to ใครเอ่ยเราก็รับเข้ามาใส่ตัวแปรครับ request string แล้วกันนะ ใช่ไหมไปดูกันนะ ผมเข้าใจว่าไม่ใช่ string นะ มันจะมี name อ่า get name ครับ get name get name เพราะว่าดูตามนี้แล้วเนี่ยมันเป็น name name ก็ต้องก็ต้อง get name นะ อีตัวนี้ใส่ตัวแปรให้มันด้วย โอเค หลังจากนั้นครับ เราก็ตอบกลับไปครับ คือดูว่าเวลาตอบมันอยากได้อะไร return ครับ pb dot dot อะไรนะ hello reply อ่า กับ error มีไหมไม่มี ไม่มี error นะ ส่วน field ในนั้น hello reply reply เป็น message เราก็ส่ง message กลับไปครับอ่าเราส่งว่าอะไรครับ อืมอืม my first gRPC แล้วกันนะ แล้วเราก็เอาอีเนี่ยครับ ไปใส่ตรงนี้ครับ หรือไม่งั้นก็สร้างฟังก์ชัน new server มันก็ได้ฟังก์ชัน new server คืนอะไรฮะ คืนจริงๆแล้วคืนตัว greet server ก็ได้นะ คืน pb greet server ให้มันก็ได้ แต่เรา return อะไรฮะ return greet อ่า ลองดูครับ go mod tidy กับปึ๊บ go mod ยังไม่มีด้วยซ้ำ go mod init server ครับฝั่งนี้ อ่า แล้ว go mod tidy แล้ว go run ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่รู้จักสองตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่ที่ไหนนะ มันอยู่ที่ พี บี คู่เลยอ่าปึ๊บได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ มันบอกว่าอะไรฮะ ไม่ได้ implement อะไรสักอย่างไม่รู้ ผมก็ด้วยความขี้โกงครับ เราก็ construct มันไปเลยครับ construct ใครครับ อีนี่แหละวิใช่ไหม ใช่ construct มันไปแล้ว ผมไม่รู้มันใช้ทำอะไร ขึ้น มันจะขึ้นว่า allow ถ้าได้นะ เงียบไปเลยฮะก็อาจจะได้ก็ได้นะ เงียบๆไป ไม่รู้ได้ได้ก็ได้อ่ะ โอเคอ่ะ ยอมมันไม่ด่าอะไรนี่ เราก็เลยไปเขียนฝั่ง client ดีกว่าครับ ฟึบ client touch นี่ dot go เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้เราก็ไปดูตัวอย่างครับ tutorial ก็ควรจะมีฝั่ง client ให้เราด้วยนะ ข้างล่างข้างล่าง ตรงไหนฮะ อันนี้ server อันนี้ client client เขียนแค่นี้ครับ ก็ เอ่อ ไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ เราก็ เอาอันนี้มาดีกว่า พอดีผมเขียนไว้บ้าง นี่ คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปติดต่อด้วยอ่ะมันคือ localhost เนาะ port เก้าศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าสอง นะ แล้วเราก็เขียนโค้ดประมาณนี้ดีกว่า นะครับ ก็คือโค้ดเมื่อกี้แหละ แต่เอามาตกแต่งใหม่เล็กน้อยนะฮะ ทีนี้ตอนที่มัน import ไอ้ตัว ตัว protobuf เข้ามา ที่นี่ไม่มี ผมก็ขี้โกงเลยนะ ผม copy มาเลย server hello ไว้นี่นะ เอ่อ พี บี ด้วย ไว้นี่ โอเค ที่นี่ก็ควรจะต้อง import เหมือนกับฝั่ง server import แบบ นี้ อ่า เดียวกัน gRPC ก็ต้อง import เหมือนกัน ก็เหมือนกัน เอามาวางครับ โอเค ได้แล้ว เราก็ ทำไงดีฮะ เราจะทดสอบให้เห็นทั้งคู่ก็เปิด terminal มาอันนึงแล้วกัน โอ้ข้างล่าง ข้างล่างผม run ไม่ไม่ไม่ ข้างล่างผม run เซิร์ฟเวอร์ ข้างบนผม run client ไม่ได้ มันบอกว่าอะไรนะ โอ้ เพราะว่ายังไม่ promote init client promote ไอ ดี ด้วย อ่าฮะ run ครับ ฟึบ มันบอกว่าอะไรฮะ ไม่เจอ hello world pb เพราะอะไร เพราะว่า มันไม่ได้ ชื่อเซิร์ฟเวอร์แต่มันชื่อ client ต่างหากเล่า อยู่ไหนแล้ว โอเค run ครับ ถ้ามันคุยกันได้มันก็มันก็คงจะต้องตอบอะไรมา โอเค ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ตอบว่า greeting to Pallat เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตัว client เนี่ย ตอนมันส่งไปเนี่ยมันส่งชื่อผมเข้าไป เป็น message ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็ตอบรับว่า uh, greeting to Pallat โอเค ทีนี้ฝั่ง client น่ะ เซิร์ฟเวอร์มันตอบกลับไปว่า greeting uh, my first gRPC จำได้ไหมฮะ ทางฝั่งนี้ก็ ก็พิมพ์ออกมาให้ดูว่าโอเค มันสื่อสารกันได้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ก็ถือว่าเราทำสำเร็จแล้วเนาะคือเขียนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง Client ให้คุยกันด้วย gRPC ซึ่งสื่อสารกันด้วย Message Protobuf นะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึง ซึ่งจริงๆ ถ้าไปเปิดดูดู document เนี่ย บางคนอาจจะเปิดแล้วมันวนไปวนมา เพราะว่าบางทีก็ไปเจอ doc เก่า ก็ติด loop อยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็เอามาทดลองให้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับก็ถ้ามี คำถามอะไรเหมือนเดิมครับ ก็มาทิ้ง ไว้ให้ผมหน่อยว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรกันเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็คลิปผมจะพยายามให้สั้นๆ ก็เลยจะรีบๆนิดนึง โอเค ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับ เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ